นะเพิ่มปุ่มลงทะเบียนสีแดงสำหรับกลุ่มพิเศษ เดี๋ยวเรามาดูวิธีสมัครกันนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มเปราะบาง คนพิการหรือคนแก่ที่นอนป่วยติดเตียงนะคะ ลูกหลานหรือคนในครอบครัวสามารถที่จะมาลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านของเราได้นะคะ หรือว่าคนพิการได้นะคะ ลงทะเบียนที่เว็บนี้นะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ ไม่ต้องไปที่ธนาคาร การใช้เงินนะคะ จะใช้ผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะคะ เราสามารถที่จะสมัครในเว็บเรา เอ่อ เราชนะนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรวจสอบผล ผล เอ่อ ของการสมัครได้นะคะ ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่าน เสร็จแล้วพอเราผ่านแล้ว เราถึงจะไปที่ธนาคารเพื่อที่จะเอา ส อ่า สมาร์ทการ์ด บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะคะ ไปให้ธนาคารเพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็รับเงิน แล้วก็ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ เสร็จแล้วเราจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะมีปุ่มสีแดงนะคะ เขียนว่าลงทะเบียนกลุ่มพิเศษนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มสีแดงเลยค่ะ กดปุ่มสีแดงแล้วก็จะเข้าสู่หน้าลงทะเบียนโครงการเราชนะของกลุ่มพิเศษนะคะ ก็ให้เราใส่คำนำหน้านะคะ นายนางนางสาว ชื่อนะคะ ภาษาไทยแล้วก็นามสกุลนะคะ ชื่อกลางไม่ต้องใส่นะคะ ลงทะเบียนเหมือนโครงการเราชนะทุกอย่างเลยนะคะ แต่อาจจะมีข้อมูลบางส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะคะ ให้ใส่ตัวเลขลงไป ขีดไม่ต้องใส่นะคะ ใส่เฉพาะตัวเลข ขีดจะเด้งขึ้นมาให้เองนะคะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่หมายเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ข้างหลังบัตรเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่และ เอ่อ สองตัวหน้าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นตัวเลขทั้งหมดนะคะ ขีดไม่ต้องใส่เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็มาติ๊กที่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ ถ้าใครมีเฉพาะเดือนและปีก็ติ๊กที่เดือนและปี ใครมีแค่เฉพาะปีก็ติ๊กที่ปีนะคะ ส่วนอันนี้เราจะเลือกวันเดือนปีนะคะ แล้วก็ให้คลิกเลือกพศนะคะ คลิกเลือกเดือน แล้วก็คลิกเลือกวันเกิดนะคะ ให้ตรงกับบัตรประชาชนที่เรามีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ตาม อ่า บัตรประชาชนหรือที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ เสร็จแล้วถ้ามีถนนก็ให้ใส่ชื่อถนนนะคะ แล้วก็เลือกจังหวัดที่เราอยู่นะคะ เลือกอำเภอ เลือกตำบล รหัสไปรษณีย์จะเด้งขึ้นมาให้เองนะคะ แต่เราก็ต้องเช็คนะคะว่ามันถูกต้องไหม เสร็จแล้วก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์นี้จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของคนในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นผู้ดูแลของคนพิการก็ได้นะคะ ก็ใส่ชื่อของผู้ที่สามารถติดต่อได้ ก็เป็นชื่อของคนในครอบครัว หรือว่าเป็นชื่อของผู้ดูแลคนป่วยหรือคนพิการก็ได้นะคะ ที่ทางธนาคารจะสามารถติดต่อได้นะคะ แล้วก็ติ๊กเลือกนะคะว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติหรือว่าเป็น คนอื่นๆที่สามารถติดต่อแทนได้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้าพเจ้ายืนยันว่าข้าพเจ้ามีคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดปุ่มลงทะเบียนสีฟ้าค่ะ พอเรากดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ ก็ให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งนะคะ คีย์ชื่อถูกไหม นามสกุลถูกไหม นายนาง นางสาวถูกไหมนะคะ บัตรประชาชน หลังบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์นะคะ นามสกุล เขียนถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วข้อมูลไม่ถูกนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มแก้ไขนะคะ กลับไปแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราตรวจสอบแล้ว โอเค เอ่อ ข้อมูลถูกต้องครบถ้วน ก็ให้เรากดที่ปุ่มสีฟ้ายืนยันได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็เสร็จขั้นตอนในการลงทะเบียนเราชนะแล้วนะคะ แล้วเราก็รอที่จะตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่าดำเนินการไม่สำเร็จลงข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ก็ให้เรากลับไปเริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งใหม่ลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยทุกช่องนะคะ ว่าเราพิมพ์ลงไปถูกต้องไหมนะคะ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งชื่อนามสกุลบัตรประชาชน แล้วก็ด้านหลังบัตรนะคะสำคัญมากเลยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะกดยืนยันนะคะ แล้วถ้าเรากดยืนยันแล้วขึ้นหน้าต่างมาว่าลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ก็ให้เรารอ เอส เอ็ม เอส ประมาณ สาม วันนะคะ แจ้งมาว่าเราสำเร็จจริง หรือว่าแจ้งมาว่าบัตรบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง หมายเลขบัตรไม่ถูกต้องอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดแจ้งมาว่าไม่ถูกต้องให้เราทำการลงทะเบียนใหม่อีกนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ จนกว่าเราจะผ่านนะคะ สำหรับกลุ่มพิเศษนี้นะคะ จะใช้เงินผ่านบัตรประชาชน วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะรับเงินเป็นงวดแรกนะคะจำนวน หกพัน บาท วงเงินสุดท้ายนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท ก็ครบ เจ็ดพัน บาทนะคะ ใครที่มีญาติที่ป่วยติดเตียงหรือเป็นคนพิการนะคะ หรือคนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักนะคะ ก็บอกต่อกันได้นะคะ แล้วก็ช่วยลงทะเบียนให้เขาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ